ถึงเวลาคว้าทอง สื่อเขมรตี แคสซี่ จอมเตะลูกครึ่งคนสวยขอเฉิดฉายในซีเกมครั้งนี้ แขมทำสื่อดังแห่งประเทศกัมพูชาตีข่าวว่า แคสซี่ หรือคาซานเดรนิโคทัพนักกีฬาเทควันโดลูกครึ่งอเมริกัน เขมรรุ่นน้ำหนักไม่เกิน หกสิบสอง กิโลกรัมพร้อมลุยซีเกม สองพันยี่สิบสาม แล้ว โดยการแข่งขันซีเกมครั้งนี้จะเป็นครั้งที่ สี่ ของแคสซี่ในการรับใช้ชาติหลังจากเคยได้รับเหรียญทองแดงมาแล้วสองสมัย สองพันสิบเจ็ด สองพันยี่สิบสอง และเหรียญเงินหนึ่งสมัย สองพันสิบเก้า ซึ่งซีเกมครั้งนี้เธอหวังปลดล็อกคว้าเหรียญทองมาครองให้ได้ เธอพร้อมมากสำหรับซีเกมครั้งนี้การฝึกซ้อมของเธอดีมาก ผมอยากขอบคุณประเทศกัมพูชาที่ให้โอกาสลูกสาวของผมเข้าร่วมการแข่งขันกีฬาซีเกมมาโดยตลอด และหวังว่าแคสซี่จะได้เหรียญทองในครั้งนี้ เกรกทัพคุณพ่อและผู้ฝึกสอนของแคสซี่เผย สำหรับแคสซี่วัย ยี่สิบสี่ ปี มีคุณพ่อเป็นชาวอเมริกันคุณแม่เป็นชาวเขมรเธอถือเป็นนักกีฬาขวัญใจชาวกัมพูชาจากภาพลักษณ์ที่เป็นสาวสวยลูกครึ่งมาพร้อมรอยยิ้มสดใสและเข้าถึงแฟนคลับได้ง่าย ทั้งนี้ซีเกมครั้งที่ สามสิบสอง กีฬาเทควันโดแข่งกันช่วงระหว่างวันที่ สิบสอง ถึง สิบหก พฤษภาคม โดยมีรุ่นน้ำหนักเพียง แปด รุ่นรวม สิบหก รุ่นทั้งชาย หญิงถือว่าน้อยกว่าครั้งล่าสุดที่มีมากถึง สิบสี่ รุ่น ซึ่งเจ้าภาพกัมพูชาจำกัดให้ชาติอื่นๆ ส่งนักกีฬาเข้าร่วมแข่งขันได้เพียง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ หรือไม่เกิน สิบ รุ่นรวมชาย หญิงทำให้โอกาสคว้าเหรียญทองของทัพจอมเตะกัมพูชาและตัวทัพเองเปิดกว้างไม่น้อย